สวัสดีครับผมวันนี้ก็พามาดูเบื้องหลังการถ่ายมิวสิกวิดีโอของผมนะฮะเปิดมาถึงก็เจนนี่นั่งถ่ายอยู่บนอัฒจันทร์นะฮะนี่มีน้องทีมงานช่วยเป่าพัดลมเพราะว่าแม่งร้อนสัสๆนะฮะออกมาข้างนอก outdoor นะฮะเจนนี่ก็ต้องนั่งแกล้งทำเป็นฟังเพลงนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ได้ฟังนะครับผมตัดมาที่ผมนะเป็นซีนที่ผมต้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะฮะเซิร์ฟไปเซิร์ฟมาคือไม่ได้เล่นนานแล้วไงก็ต้องซ้อมก่อนแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยเพราะเล่นแล้วแม่งจะคว่ำนะฮะก็ต้องเล่นเซิร์ฟสเก็ตไปแล้วก็ sync ร้องไปด้วยบางท่อนอะไรอย่างนี้นะฮะแต่จะไม่ใช่เป็น sync ร้องตามเพลงตลอดนะก็มีการตัดไปตัดมาเล่นบ้างล้มบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมหลังจากถ่ายอันนี้เสร็จตัดมาไปถ่ายตรงบันไดนี้หน่อยดีกว่านะฮะให้เจนนี่นั่งเปิดหนังสือดูนะฮะหนังสือก็จะเป็น prop ที่เรานั่งทำอยู่แล้วครับเป็นโปสเตอร์รูปเจนนี่เองแล้วก็เป็นโปสเตอร์ของ JohnnyB ด้วยนะฮะพี่เขาก็นั่งถ่ายไปนะฮะผมพี่บอมนะฮะเป็นผู้กำกับเป็นคนตัดต่อทำทุกอย่างด้วยตัวเองเลยคนเดียวนะฮะตัดมาเป็นฉากที่ผมเนี่ยต้องโผล่มาจากพุ่มไม้นะฮะแล้วก็ยิ้มนะฮะแล้วก็ทำเป็นตกใจผมบอกเลยว่าท่านั่งนี้แม่งโคตรเมื่อยเลยวันต่อมานี่ขาแทบหักนะฮะนี่ฮะโผล่มาทำเป็นวิงวอนอะไรอาวรนะฮะเล่นไปหลาย take เหมือนกันนะฮะอันนี้ไม่ได้สักทีนะฮะตัดมาอ่ะเจนนี่มาเดินหน่อยดิมาเดิน act หน่อย เดินไปเดินไปเดินไปเปิดหนังสือไปหลังจากที่ถ่าย outdoor เสร็จเรียบร้อยนะก็กลับมาห้องนะครับผมนี่ก็เป็น prop นะเป็นรูปคู่กันมีของ accessory เล็กน้อยก็จัดเป็นมุมฉากเอาไว้ถ่ายเดินผ่านเอาไว้นั่งตรงนี้นะฮะมีป้าย English Please ด้วยแล้วก็มีโปสเตอร์ของเพลงนะฮะ มาถึงก็เป็นฉากที่ผมเนี่ยต้องนอนบนที่นอนเนี่ยแล้วก็ให้เจนนี่ไปยืนตรงนู้นจะเป็นแบบ feel แบบผีๆอะไรเงี้ยให้ไปอยู่มุมห้องก่อนนะฮะผมก็นอนบอกเลยนอนแล้วแม่งจะหลับคือเหนื่อยมากออกไปถ่ายข้างนอกมาร้อนจัดพอเข้ามาเจอแอร์เย็นๆเราก็รู้สึกว่า น่านอนนี่ครับเป็นวิธีที่ผีจะไถลมานะฮะต้องเอามายืนบนสเก็ตบอร์ดนะฮะพี่บอมก็นั่งถ่ายอยู่มุมขาก็ติดอยู่ตรงเตียงนะฮะนี่เตรียมพร้อมให้นางเอกขึ้นแล้วไถมาเหมือนในหนังไทยที่เขาเลื่อนผีเลื่อนมาเขาน่าจะใช้วิธีนี้แหละนะคิดกันไม่ออกสเก็ตบอร์ดก่อนแล้วกันนะเดินเข้ามาผมก็ต้องแกล้งทำเป็นเอ้ยฝันร้ายว่ะนู่นนี่นั่นเจนนี่ก็เป็นผีใช่รอสะกิดผมอะไรเงี้ยมันจะเป็นฉากแบบทำให้สะดุ้งตื่นอะไรแบบเนี้ย <laughs> สะดุ้งจริงนะตอนนั้นน่ะอันนี้ก็จะเป็นฉากสวยๆนะฮะที่ถ่ายหน้าเจนนี่นะผ่านกล้องแล้วก็มีเอฟเฟกต์นิดหน่อยนะเจนนี่สวยจริงๆนี่ก็เป็นฉากผีนะเจนนี่บอกรู้สึกเบื่อว่ะควงมีดเล่นดีกว่านะ ไฟเขียวๆนะฮะตัดมาเป็นฉากที่เจนนี่เนี่ยโชว์หน้าสวยนะฮะต้องแบบว่าแต่งหน้าส่องกระจกไปเพราะว่าเขาไม่สนใจผมไงเขาสวยแล้วไงแล้วก็ฉากนี้อย่างปั่นนะฮะต้องอะไรอาวรณ์ไงกินไม่ได้นอนไม่หลับคิดถึงเขาคิดถึงสาวนะฮะผมก็เลยต้องเอานมมากินนะฮะสายนมนะเอานมมากินกับแซนด์วิชนะแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยนะครับผมฉากนี้โคตรปั่นเลยผมชอบมากเลยตัดมาวันที่2นะครับผมเราถ่ายกัน2วันวันนี้เราถ่ายกันที่ร้านตั้งโต๊ะหมาล่าสาขา13ที่มอรังสิตนะเป็นบาร์เพื่อนผมเองนะหลังมอรังสิตนี่ก็เป็นน้องแชมป์เป็นเจ้าของร้านนะครับเป็นหุ้นส่วนก็มาช่วยอำนวยความสะดวกขอบคุณมากครับแชมป์นี่ก็เอากีตาร์มา2ตัวมีสีชมพูมีสีขาวว่าจะเลือกอันไหนแต่สตีฟน่าจะเลือกสีขาวสตีฟก็มาช่วยเล่นกีตาร์ใน MV นี้ให้นะครับผมแล้วก็เจนะครับผมก็กำลังจัดแต่งกลองอยู่นะฮะเจบอกเดี๋ยวขอเซตกลองแป๊บนึงฮะสตีฟก็ ซ้อมคอร์ดไปนะฮะนี่เพดานสวยมากใครยังไม่เคยมาก็ไปได้นะหลังมอรังสิตนะน้อง sound check พี่บอมก็ขอเช็คเฟรมแป๊บนึงทำทุกอย่างเลยเว้ยพี่บอมวันนี้นี่ก็เป็นถ่ายซ้อมลองเล่นดูนะฮะถ่าย test ดูเป็น sync band 3คนนะเจตีกลองนะเจฟานเล่นกีตาร์แล้วผมก็ร้องนะครับผมก็นี่ก็เป็นเบื้องหลังมาให้ดูนะวันที่2นะครับเราถ่ายแค่2วันเองนะครับผมนี่เป็นฉากที่เจแบบเท่จัดเลยฮะหวดกองนะฮะแต่เสียงดังจัดๆหลังจากถ่ายเสร็จก็ขอเต้นแป๊บหนึ่งตอนเก็บของขอเต้นหน่อยเว้ยเฮียเหนื่อยมากเหนื่อยมาทั้งวันแล้วนะแต่ถ่ายกันเสร็จไวขอบคุณเจมากที่ขับรถเอากองมาตั้งให้จากพัทยานะแล้วก็ขอบคุณสตีฟมากเต้นกันสนุกสนานนะนี่ฮะนี่ก็เป็นเบื้องหลังจริงๆที่ตอนถ่ายนะกระโดดเย่งๆเย่งๆนะฮะก็จะมีแบบว่าเป็น sync รวม3คนเล่นพร้อมกันแล้วก็มีแบบจ่อเฉพาะผมอย่างเดียวบ้างจ่อเฉพาะสตีฟอย่างเดียวบ้างจ่อเจที่กองอย่างเดียวบ้างนะครับผมก็สลับกันไปนะฮะยังไงก็ฝากติดตาม MV ด้วยนะครับ search ไปที่ YouTube นะครับ JohnnyB Official นะครับผมชื่อเพลงว่า Can't Get You Out of My Mind นะครับผมไปรับฟังรับชมกันได้นะเพลงนี้ตั้งใจทำมากๆแล้วก็ได้คุณหยกนะฮะ QEETHA มา featuring ด้วยนะครับกับเพลงนี้ก็คือคุณหยกมือกีตาร์เก่าของ Paper Planes นั่นเองที่หลายๆคนรู้จักนะครับผมก็ยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยสวัสดีครับ
Think about you all night, night. คิดถึงเธอแทบไม่ไหว